หลายจังหวัดได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประธานฝ่ายฆราวาสนำส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีพระโสพลธรรมมุนีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสิริปัญญาคุณเจ้าคณะอำเภอยะหากาบังพระครูสถิตธรธรรมเจ้าอาวาสวัดยะหาประชารามและคณะสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลากำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลทุกวันที่ 28 ของเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม 2565 โดยจะหมุนเวียนไปตามวัดต่างๆทั้ง 8 อำเภอสำหรับวันที่ 28 ตุลาคมกำหนดจัดกิจกรรมที่วัดบาละอำเภอกาบังวันที่ 28 พฤศจิกายนที่วัดสุนทรประชารามอำเภอรามันและวันที่ 28 ธันวาคมที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงอำเภอเบตงประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามวันดังกล่าว
ส่วนที่วัดตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสครับพระเทพศีลวิสุทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ส่วนที่วัดควนลังตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาประธานฝ่ายฆราวาสนำส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำเดือนกันยายน 2565 โดยมีพระราชวรเมธีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ซึ่งคณะสงฆ์อำเภอหาดใหญ่ได้ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอคลองหอยโข่งคณะสงฆ์อำเภอบางกล่ำและคณะสงฆ์อำเภอนามอมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลตามมติของมหาเถรสมาคมที่เห็นชอบให้จัดทุกวันที่ 28 ของเดือนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมบำเพ็ญกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์